สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับทูรย์ สายใหมเหมือนเดิมนะครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีการติดตั้ง บานกระจกสำเร็จรูปนะครับบานกระจกสำเร็จรูปเดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งนะฮะว่าติดตั้งกันยังไง เดี๋ยวมาคอยดูเลยครับเพื่อนๆนะครับวิธีการติดตั้งวงกบ บานหน้าต่างสำเร็จรูปนะครับเราก็ต้องฝังพุกไม้ไว้แล้วก็ต้องถ่ายระดับ ให้ได้นะครับ ถ่ายระดับให้ได้เพื่อทำการตัดเวลาตั้งวงกบแล้วตั้งบานสำเร็จรูปแล้วมันจะได้ไม่ มันจะได้ได้ได้ระดับนั้นเพื่อนนี่ครับก็เป็นบานสำเร็จรูปที่เจ้าของบ้านซื้อมา เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันอีกทีครับ ครับเพื่อนๆวิธีการตั้งเราก็ต้องดึงเอ็นหัวท้ายครับ หัวท้ายนู้น มาถึงท้ายเสาตัวนี้นะครับ แล้วเราจะออกครึ่งเซน เราดึงเอ็น บนล่างนะครับพอพอดีผมไม่ได้ถ่ายผมเก็บเอ็นไปแล้วนี่ผมก็มาอธิบายให้ฟังเนาะ ส่วน ที่ว่าตัดพุกไปก็เอาสกรูยิงนะครับ สกรูยิงนี่ยังไม่ได้เก็บ รายละเอียด นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ค้ำยันไว้ ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบ คลิปนี้เห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามไว้ด้วยครับ และที่แน่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนมันจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมสำหรับคลิปนี้เวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ